ฮือฮาคอมเมนต์แตก พระเอกลูกรักช่องวันอดีตเคยโดนบูลลี่ ตอนนี้โคตรหล่อเลยค่ะ เป็นนักแสดงชาวไทยสังกัด The One Enterprise หรือเป็นที่รู้จักกันในบทบาทของพญาในละครเรื่องเธอคือพรหมลิขิตสำหรับตรีพลพัฒน์และละครเรื่องล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสฮือฮาอย่างเรื่องสงครามสมรสหนุ่มตรีที่รับบทเป็นคุณทนายความสุดหล่อทำเอาสาวๆใจละลายทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ เห็นหล่อๆแบบนี้เองหนุ่มตรีก็เคยมีอดีตโดนบูลลี่อย่างหนักเจ้าตัวเคยเล่าว่า ไม่เห็นหล่อเลยเป็นพระเอกได้ยังไงหน้าอย่างนี้นะวินแถวบ้านยังหล่อกว่าอีก ซึ่งผมอ่านแล้วมันแบบขอดูหน้าวินคนนั้นหน่อยได้ไหมจริงๆนะมีความรู้สึกแบบนั้นเลยโดนบูลลี่ตอนเล่นละครเรื่องเวลากามเทพโดนบูลลี่เต็มเลยรู้สึกไม่ชอบแต่เราก็เข้าใจ อันนี้ขนาดเป็นโลกโซเชียลเราไม่รู้จักเขาก็ยอมรับถึงมันจะไม่ใช่หรือใช่เรื่องจริงเราก็ไม่ต้องสนใจค่ะล่าสุดตรีได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองลงบน IG ความหล่อนั้นทำเอาฮือฮาคอมเมนต์แทบแตกกันเลยทีเดียวค่ะ